คนบ้านบ้านแต่ใจคลาสสิกไม่ใช่รัก automatic มันไม่เหมือนในเมือง อาจจะแรงไม่หวานไม่มีของกองเฮไม่มีไรมาเทให้เธออย่างเขา แต่หัวใจไม่ลวงไม่เคยลวงไม่เคยหลอก รับรองใจไม่หลอกแต่เธอคงไม่สนเรา
อันนี้ได้ที่แล้วครับ
แต่ไม่เคยจะมีวันวันแค่แต่เสี
ครัวคุณต๋อยคืนนี้อยู่ที่ จังหวัด
ยง
ตลาดเปิดท้าย
นครปฐม
70นี่โม
บิ๊กซีนครปฐม
เรา
ใช่แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้านลุงใจไข่ปิ้งครับ นี่ครับลุงใจไข่ปิ้ง ตัวจริงเสียงจริงครับ
โนราทอดแขนอ่อนแอนอรชรงาม
เพิ่งได้พักนะครับตอนนี้เวลา
อ่ะฮะ
งอนลืมบ้าน
4 ทุ่ม
4 ทุ่มเพิ่งได้พักครับ
แล้วไม้
เพิ่งได้พัก
ไปรับแดงเน
เมื่อกี้คนเยอะมากครับแล้วก็ตอนนี้
คนเยอะมาก
ที่สไตล์เที่ยวไซลีวายแมปแล้ว
ที่ร้านลุงใจมีกี่ระดับนะครับไข่ปิ้งเนี่ยครับ
ไข่ปิ้งหกระดับ
ไปเป็นดาราติ๊กต็อก
อ้าว6 ระดับตอนนี้รู้ดีอันนี้เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงครับ 6ระดับครับ
ในยูทู บไซเอว
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งไข่ลวก
เธอบอกว่าจะไปเป็น
2
สองไข่วุ้น
ดาราแต่เห็น
3
สามไข่ตานี
การด่าในมือ
4
สี่ไข่มะตูม
5
ห้าไข่เกือบสุก
6
หกไข่สุก
อ้าวแล้วอีก
พิเศษ
อ้าว
ไข่เยี่ยวม้าสองระดับ
อันนี้ครับ2ระดับคือนี้ครับเช็คแล้วครับเรียบร้อยระดับที่1คือแบบไหนครับ
ไข่ไม่สุกเยี่ยวม้าไม่สุก
อันนี้ระดับที่2
เยี่ยวม้าสุกครับผม
โอเค อ่ะฮะ แล้วลุงใจก็ได้ฉายาว่า ไข่ปิ้งดังที่สุดในโลก
ในโลก
จุ๊บ
ครับ
นอนกี่ทุ่ม
แล้วแต่
นอนกี่ทุ่มครับ
อ๋อ ตีสอง
ตี 2
<laughs>
สู้ๆ
สู้สู้
ลูก
โอเคคัด